ของมงคลเก้าอย่างนี้ เอาเข้าบ้านแล้วร่ำรวย เปิดทางช่วยเรียกทรัพย์ เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย กำลังเป็นที่นิยมและมาแรงสุดๆในยุคปัจจุบัน สำหรับการตกแต่งบ้านตามหลักฮวงจุ้ยตำราจีน ที่อาศัยหลักการของการไหลเวียนพลังงานบนผืนโลก ซึ่งเปรียบเทียบกับธรรมชาติของไหลที่เรารู้จักกันดี ได้แก่ธรรมชาติของลมและธรรมชาติของน้ำ นอกจากนี้ยังปลูกสร้างบ้านให้ได้ตามผังที่ถูกหลักของฮวงจุ้ย ไม่ว่าจะเป็นการเลือกวางสิ่งของมงคล เลือกโทนสีในการแต่งบ้าน หรืออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้าน ซึ่งวันนี้ทางช่องของเราจะแนะนำสิ่งของเก้าอย่างต่อไปนี้ ที่เป็นสิ่งที่ควรมีไว้ติดบ้าน เพื่อความเป็นมงคล และยังเป็นความเชื่อที่เล่าขานกันมารุ่นต่อรุ่น ว่าหากมีของเก้าอย่างต่อไปนี้เข้าบ้าน จะช่วยเปิดทางเรียกทรัพย์ อันได้แก่ หนึ่ง เรือสำเภา เป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรืองทางด้านการค้า นำมาซึ่งเงินทอง ช่วยกระตุ้นโชคลาภในด้านการค้าขาย การเงิน การทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น สอง มังกร เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นสิริมงคลที่ดีที่สุด และเป็นสัญลักษณ์สำคัญของศาสตร์ฮวงจุ้ยในตำนานพื้นบ้านของจีน สาม ม้า เป็นสัตว์ธาตุไฟ เป็นสัตว์ในลำดับที่เจ็ดในนักษัตรจีน มักมีความเชื่อกันว่า ม้าเป็นสัตว์ที่เปี่ยมไปด้วยพลังธาตุหยาง และทิศประจำปีม้าหรือม้าเมีย คือทิศใต้ นอกจากนี้ ม้ายังเป็นสัญลักษณ์ของขุนนาง ชนชั้นสูง และวิถีชีวิตที่สุขสบาย สี่ ปลา เป็นสัตว์มงคล เพราะคำว่าหยู ที่หมายถึงปลา พ้องเสียงคำว่าหยู ที่หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ ปลาจึงเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง ปลาคาร์ฟมาจากคำว่าหลี หมายถึงผลกำไรหรือประโยชน์ ปลาคาร์ฟจึงเป็นสัญลักษณ์ของความปรารถนาจะได้ผลกำไรหรือประโยชน์จากการทำธุรกิจ ห้า ช้าง เป็นสัตว์ที่มีรูปร่างสูงใหญ่ มีนิสัยที่เป็นมิตรและไม่ดุร้าย เนื่องจากช้างเป็นสัตว์ที่กินพืชเป็นอาหาร จึงไม่คุกคามชีวิตสัตว์โลกอื่นๆ ในทางด้านของฮวงจุ้ย นำช้างมาใช้ในเรื่องของความสูงใหญ่ เปรียบเป็นภูเขาสูงใหญ่ที่มั่นคง ตามหลักของฮวงจุ้ย โต๊ะทำงานของผู้บริหาร หรือเจ้าของกิจการ ควรอิงผนังทึบและเรียบ เพื่อให้เกิดความมั่นคง แต่ถ้าเกิดว่าสถานที่ทำงานนั้นไม่เอื้ออำนวย จำเป็นต้องนั่งอิงด้านที่เป็นหน้าต่างกระจก ควรจะปิดผ้าม่านให้ทึบ และวางรูปปั้นช้างไว้ที่ด้านหลังที่นั่ง หก กวาง เป็นสัตว์มงคลที่นิยมใช้ในทางฮวงจุ้ย เชื่อว่ากวางจะช่วยให้สมหวังในสิ่งที่ปรารถนา และตัวแทนแห่งความมั่งมีสีสุข ถ้าหากบ้านไหนเกิดมีเรื่องคดีความ หรือคนอาศัยภายในบ้านมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน ก็สามารถใช้รูปกวางเพื่อช่วยทุเลาปัญหาลงได้ การจัดวางไม่ควรหันหน้าออกไปทางหน้าบ้าน ควรหันเข้าบ้าน เพราะกวางจะได้ช่วยนำสิ่งมงคลเข้าสู่บ้าน เจ็ด ปีเสีย คือกวางสวรรค์ มีปากไม่มีทวาร เชื่อกันว่าทรัพย์มีแต่เข้าไม่มีออก ร้านค้าหรือธนาคาร นิยมมีไว้บูชา เพื่อเก็บกักเงินทองไม่ให้รั่วไหล ขจัดสิ่งอัปมงคล ชาวจีนแผ่นดินใหญ่ในฮ่องกง ไต้หวัน และชาวไทยเชื้อสายจีน ต่างนิยมนำบูชา เพราะเชื่อว่าตามหลักฮวงจุ้ยว่าเทพเซียนปีเสียจะลงมาคุ้มครองและให้โชคลาภนับแต่นี้ไปอีก ยี่สิบ ปี แปด กิเลน เป็นสัตว์มงคลที่ล่ำลือกันมานาน เป็นสัตว์ที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตาปราณี ชอบส่งมอบความสุขให้กับผู้คน เล่ากันว่ากิเลนเป็นสัตว์ที่กินพืชเป็นอาหาร เป็นสัตว์ที่ไม่เบียดเบียนชีวิตของสัตว์โลกทั้งหลาย แม้กระทั่งเวลาเดิน ยังระมัดระวังไม่เหยียบย่ำสัตว์เล็ก เก้า นกกระเรียน จัดว่าเป็นสัตว์มงคลที่มีความหมายที่ดีอีกอย่างหนึ่ง การใช้นกกระเรียนมาประดับตกแต่งบ้าน จะช่วยเสริมให้อายุยืน สุขภาพแข็งแรง หน้าที่การงานราบรื่น และส่งเสริมการเรียนให้ดี ดังนั้น ถ้าตั้งนกกระเรียนไว้หน้าบ้าน ก็จะส่งผลให้คนสูงอายุในบ้าน มีสุขภาพแข็งแรง ถ้าหากมีคนเจ็บไข้ได้ป่วย ก็จะหายป่วยทุเลาลงได้ คนหนุ่มคนสาวจะมีหน้าที่การงานที่ดี ราบรื่น ไม่มีอุปสรรค เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่แอดนำมาเสนอ ถ้าอยากให้แอดแก้ไขปรับปรุงจุดไหน หรือถ้าชอบและอยากให้แอดทำเรื่องเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้ด้านล่างวิดีโอได้เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ